สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาอยู่กับคุณครูหญิงแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูหญิงก็มีของมาให้นะคะ นั่นก็คือไฟฉายวิเศษค่ะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะ ว่าคุณครูหญิงเอาไฟฉายวิเศษมาทำอะไร คุณครูวันนี้คุณครูหญิงจะเอาจะให้นักเรียนลองเอาไฟฉายวิเศษนี้ ไปส่องผ่านวัตถุใกล้ๆตัวนักเรียนนะคะ อย่างเช่น คุณครูหญิง มีสมุดอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ คุณครูหญิงก็จะเอาไฟฉายวิเศษนี้ส่องผ่านสมุดนะคะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมแสงไม่ลอดผ่านสมุดออกมา เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมพร้อมๆกันในบทเรียนสมบัติของวัตถุค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูหญิงตามหาน้องหมาที่อยู่มุมซ้ายได้ไหมคะ การเคลื่อนของแสงเมื่อผ่านตัวกลางสามตัวกลางนะคะ ก็คือวัตถุโปร่งใส วัตถุโปร่งแสง วัตถุทึบแสง เด็กๆเห็นน้องหมากันไหมคะ ว่าน้องหมาอยู่ตรงไหน ใช่ค่ะ อยู่มุมขวามือนั่นเอง อย่างวัตถุโปร่งใสนะคะ เห็นไหมคะว่าแสงของไฟฉายนั้นลอดผ่านวัตถุได้หมดเลย นักเรียนเห็นน้องหมากันไหมคะว่าน้องหมาอยู่ตรงไหน ใช่ค่ะ วัตถุโปร่งใสเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้หมดหรือเกือบทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบ สามารถมองเห็นวัตถุอีกชนิดได้ชัดเจน เช่น กระจกใส อากาศ น้ำ กระดาษแก้วใส แผ่นพลาสติกใส เป็นต้น อย่างตัวอย่างนะคะ ก็มีแก้ว กระจก น้ำ ขวดพลาสติก ขวดโหลใส อย่างแก้วนะคะ ถ้าเราลองเอาไฟฉายวิเศษนั้นส่องดู เราก็จะเห็นว่าแสงลอดผ่านแก้วได้ทั้งหมดเลย ต่อไปนักเรียนช่วยครูตามหาหมาได้ไหมคะ นักเรียนคนไหนเห็นหมาอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ เรามาดูวัตถุต่อไปกันนะคะ วัตถุโปร่งแสง นักเรียนเห็นไหมคะว่าแสงจากไฟฉายลอดผ่านวัตถุได้แค่บางส่วน นักเรียนเห็นหมากันไหมว่าหมาอยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่ค่ะ เก่งมาก วัตถุโปร่งแสงเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างและไม่เป็นระเบียบ ทำให้การมองเห็นวัตถุด้านตรงข้ามไม่ชัดเจน เช่น กระจกฝ้า กระดาษไข แผ่นพลาสติกขุ่น เป็นต้น ตัวกลางนี้ถ้านำไปขวางทางเดินของแสงจะทำให้เกิดเงาดำไม่ชัดเจน เงามัว ดังรูปนะคะ กระดาษก็จะมีกระดาษไข กระจกฝ้า หมอก แผ่นพลาสติกขุ่น แผ่นฟิล์มกรองแสง อย่างเช่น แก้วขุ่นนะคะ แก้วเป็นสีขุ่น ถ้าลองลองเอาไฟฉายวิเศษส่องดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแสงลอดผ่านได้แค่บางส่วน บางส่วนก็ไม่สามารถลอดผ่านมาได้ นักเรียนลองมองหาหมาให้คุณครูหญิงหน่อยดิคะ ว่าน้องหมาอยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่ค่ะ เก่งมาก เรามาดูวัตถุต่อไปนะคะ นั่นคือวัตถุทึบแสง เห็นไหมคะว่าแสงของไฟฉายนั้นไม่สามารถลอดผ่านวัตถุได้ นักเรียนเห็นน้องหมากันไหมอ่ะ ใช่ค่ะ วัตถุทึบแสงเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่าน แต่สะท้อนได้ หรือบางชนิดดูดกลืนแสงได้ เช่น ไม้ เหล็ก กระเบื้อง สมุด เป็นต้น ตัวกลางนี้ถ้านำไปขวางทางเดินของแสงจะทำให้เกิดเงาดำชัดเจนหรือเงามืด อย่างเช่นรูปที่อาจารย์ยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะมีก้อนหิน กระเบื้อง ไม้ สมุด เหล็ก อย่างเช่น มีสมุดนะคะ แล้วถ้าเราลองเอาไฟฉายวิเศษส่องดู เห็นไหมคะ ว่าแสงไม่สามารถลอดผ่านได้เลยแม้แต่นิดเดียว หรือจะเป็นกระเป๋าดินสอที่นักเรียนทุกคนมีนะคะ เราลองเอาไฟฉายวิเศษส่องดูนะคะ เห็นไหมคะ ว่าแสงลอดผ่านได้แค่นิดเดียว เป็นเงามืด นักเรียนเห็นหมากันไหมเอ่ยว่าน้องหมาอยู่ตรงไหน นักเรียนช่วยกันตามหาน้องหมาเจอกันไหมเอ่ย ครูก็จะมีแบบทดสอบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะ อย่างรูปแรกเป็นรูปแก้ว นักเรียนคิดว่าแก้วเป็นวัตถุแบบไหนคะ ใช่ค่ะ แก้วเป็นวัตถุโปร่งใส แล้วสมุดล่ะคะ ใช่ค่ะ สมุดเป็นวัตถุทึบแสง แสงไม่สามารถลอดผ่านได้ แล้วแผ่นพลาสติกขุ่นล่ะคะ ใช่ค่ะ วัดเป็นวัตถุโปร่งแสง เพราะแสงสามารถลอดผ่านได้เพียงบางส่วน อย่างรูปกระจกนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นวัตถุแบบไหนคะ ใช่ค่ะ เป็นวัตถุโปร่งใส แสงสามารถลอดผ่านได้ทั้งหมด เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย